สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวนานาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อนี้ฝนตกพี่น้องมากับบรรยากาศฝนตก ฟ้าบ่เปิดจ้า อากาศครึ้มฝนตก บ่ได้ถึงแห้งค่ะกะ กะตกปรอยๆให้ฮู้ว่าฝนตกหรือว่า พายุสิเข้าอีกแล้วจ้า มื้อวานนี้แดดแดดแดดแดมื้อนี้ฝนตก ทางใดเป็นจังใดแน่น้อค่ะ เดินทางไปไสมาไสขับรถระมัดระวังเด้อค่ะถ้าฝนตกถนนมันมื่น เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายก็ให้ระมัดระวังจ้า คลิปนี้ก็ มาพ้อกันก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ย้อนว่าคนมักตัวเลขเนาะ ผู้ใดมีแนวทางอยากมาแบ่งปัน ในช่องสาวบานะก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาเว้าพูดคุยกันได้จ้า บ่ว่าสิเป็นสูตรหวยคำนวณ หรือว่าเลขความฝัน เอามาแบ่งปันได้การแบ่งปันตัวเลขกับการบอกบุญเป็นสะพานบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันเด้อจ้ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขจากเซียนเมืองนนท์จ้า งวดว่าหันเลขเซียนเมืองนนท์เขาคือเจ็ดสองตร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 งๆเลยพี่น้อง อันนี้เป็นตัวอย่างเด้อค่ะจากงวดก่อนค่ะเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขเซียนเมืองนนท์ เลขเพิ่นจะเน้นบนเด้อค่ะเน้นบนกันล่าง กะให้ไปเบิ่งค่ะในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อจ้ะ เด่น เลขเด่นบนมีหนึ่งมีห้ามีหกเด้อค่ะ วิ่งห้ากับหก บนกันล่างเพิ่นเขียนกำกับไว้แบบนี้เลยจ้า สำหรับตัวเลขจับคู่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สำหรับเลขสามตัว แปดหกสอง เก้าหกสอง แปดหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งจ้า ส่วนมากเลขเพิ่นจะมาข้างเทิงเด้อพี่น้องกันล่างไว้ ส่วนมากจะมาข้างบนแล้วมาตรงๆจ้า มักตัวใดกะจัดเด้อพี่น้อง ขัดกะเลื่อนผ่าน ไปหาตอยลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อค่ะบักหาเก้านี่มันอันคงวด แต่สาบาน้ำมักน้ำอยู่เด้อค่ะเลขหาเก้า งามค่ะ นั่นล่ะค่ะ สาวนากับทั้งเซียนเมืองนนท์นำมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ให้ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆก่อน ก่อนสินำไปลงทุนจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงเด้อค่ะ อย่าสลงทุนจนเกินกำลังเจ้าของเด้อพี่น้อง ลงทุนพอได้ฟัง ถ้าเลิกบ่ได้อีหลีจ้า สำหรับตัวเลขเนาะ ออกอยู่บ่เซาก็คือเก้ากับศูนย์เดินดีอยู่ตลอด งวดนี้มันสิบ่มาหาเก้าเก้าหาบ่ เอาค่ะ ลองเบิ่งเนาะสำหรับผู้ใดมักตัวเลขจากเซียนเมืองนนท์ งวดวังหันเขาของเพิ่นเด้อเจ็ดสองตรงๆจ้า ผู้ใดมีแนวทาง นี่เป็น ไอ ดี ไลน์ทางสาวบานาโดยตรงเด้อจ้า สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เอาแนวทางมาฝากมาตอนได้จ้า ไม่ว่าจะเป็นความฝัน บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มา สามารถมาวางในช่องแบ่งปันเป็นแนวทางทาง เอฟ ซี แฟนช่องได้เด้อค่ะ หรือเม่นใต้คลิปมาฝากมาตอนผู้ใดฝันได้โจแดงจึ้งคืง ก็อย่าลืมมาเว้าให้กันฟังเด้อค่ะ ตามนี้เลยจ้ะ แอด ไอ ดี ไลน์ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เป็น ไอ ดี ไลน์สาวบ้านนาโดยตรง สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อค่ะ ไม่มีการเก็บเงินเรียกเงินเป็นเด็ดขาด ถ้าเขามาเก็บเงินนั่นแสดงว่าไลน์ปลอมพี่น้อง ค่ะ เอา จะย้ำตัวเลขจากเซียนเมืองนนท์ให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ บ่สามารถจะโชว์ตัวเลขได้นาน ให้แคปหน้าจอ หรือกดหยุดวิดีโอเขียนเอาก็ได้พี่น้อง เพราะว่า มันผิดกฎเขาเนาะค่ะ เดี๋ยวถือปิดช่องไปกะบ่คุ้มจ้า ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นบน มีหนึ่ง มีห้า มีหกจ้า วิ่ง ห้ากับหกเด้อพี่น้อง เน้นบนกันล่าง เพิ่นเขียนกำกับไว้แบบนี้เลยจ้า สำหรับตัวเลขที่จับคู่ จับให้มีหาหนึ่ง หาสอง หาเจ็ด หาเก้า หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองจ้า สำหรับสามตัว แปดหกสอง เก้าหกสอง แปดหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งจ้า เลขงามงามงวดนี้จ้า เอาค่ะ ไปหาจับสวยลอตเตอรี่ไว้ แต่เพิ่นเน้นๆจากเบื้องสามตัวเลยเพิ่นก็สิเน้นหกสองเก้าหกหนึ่งล่ะจ้า หลักร้อยก็คือเก้ากับแปดนั่นล่ะ เก้าก็สิเดินดีอยู่ตลอดบ่เนาะ เอาค่ะ ไปหาหยิบสวยลอตเตอรี่ทิ้งไว้เด้อค่ะ สาวบ้านนาก็นำมาแบ่งปัน เป็นแค่แนวทางจ้า มาคลิปนี้อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งๆ เป็นกำลังใจให้น้ำจ้า เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้สาวบ้านนากะจะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องค่ะ ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า อย่าลืมนะค่ะ เดินทางไปไสระมัดระวังจ้า ถนนมันมืนฝนตก ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ